เอาครับ พ่อมาเฮ็ดบ่อปลาไหลอยู่สวนทุเรียนครับ เพราะว่าลองเบิ่งเนาะเพราะว่าเพราะว่าทางนี้ใส่น้ำบาดาลนะครับเนาะ ก็เลย ลองมาเฮ็ดเบิ่งครับจักบ่อสองบ่อไว้ก่อนเนาะ ครับเพราะว่าช่วงนี้ เป็นการ ทดลองครับผม นะครับเนาะ ครับตัวนี้เป็นผ้าใบ ตลาดนัดครับ ผ้าใบมุงหลังคาขายของตลาดเนาะครับเนาะ ครับพอเลยขายของแล้วครับผม ครับเฮ็ดสวนเนาะมาเฮ็ดสวนแล้วครับ นี่ครับบ่อพ่อนครับครับเพราะว่าเป็นผ้าใบเป็นแผ่นเนาะเป็นผืนเนาะครับเนาะ จะเลยเอามาจับเบิ่งครับว่ามันจะเป็นรูปทรงจังไหนเนาะ ครับกับบ่กว้างมาได้ครับผม นะครับเนาะ ครับจะลองเอาปลาไหลลงมาเพาะอยู่สวนนี่ครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันเสร็จครับนี่เนาะยังบ่ทันได้จับมุมมัดครับต้อง จับมุมจับหนังก่อนนะครับเนาะ พอ เฮ็ดเสร็จเราจังค่อยเอาดินเขาเนาะครับเนาะ ครับเอาดินเขาจังค่อยมาน้ำครับผมตอนนี้กำลังมาเฮ็ดทดลองเบิ่งครับ บ่ทันได้สั่งผ้าใบที่สำเร็จมานะครับเนาะเป็นผ้าใบ กันฝนครับผม ไปขายของตลาดนัดเนาะ ครับพอเฮาเลยขายของก็ เอาไว้ก็ บ่ได้ใส่หยังเนาะครับเนาะ นานๆเขาจึงจะได้เอาออกมาใส่ก็เลยพอนก็เลยเอามา ครับเอามาตัดซะเลยนะครับเนาะ นี่ครับ มาตัดเลยครับผมตัดเลยเนาะ ครับได้สองบ่อครับ แต่ว่าก็ ยังบ่ทันสำเร็จนะครับเนาะยังบ่ทันเสร็จครับ ครับกันฝนครับกันน้ำรั่วซึมเนาะ มาผ้าใบตัวนี้จะกันน้ำรั่วซึมครับ บ่ได้เคลือบครับ ผ้าใบหนาเดียวเนาะ แต่ว่าน้ำบ่หัวครับน้ำไม่ซึมครับ เป็นถุงลมนิรภัยรถยนต์เนาะครับเนาะ ครับแบบดีครับ นี่ครับผมบ่อปลาไหลผ่อนเนาะ พอทุเรียนนี่ก็ แต่ก่อนก็เคยงามเนาะครับเนาะแถวนี้ครับ ครับปีที่แล้วเพิ่นก็กลับไปจันทน์เนาะครับเนาะตายครับก็เลยเอามาสามใหม่ครับผม เอาทุเรียนมาใส่ใหม่เนาะ ครับตัวใดเพิ่นบ่งามก็ลองเบิ่งครับ <coughs> ครับขออภัยครับผม คันเพิ่นบ่งามก็เดี๋ยวเนาะครับเนาะ คันเพาะพันธุ์ปลาไหลใดพ่อจะเอามาเพาะอยู่สวนนี่แหละครับ ครับผมนี่ทุเรียนเนาะครับปลาทุเรียนครับ ครับตัวนี้ก็มีบ่อปลาครับโอ้บ่อน้ำนะครับเนาะมาใส่รดน้ำทุเรียนครับ ครับตัวนี้ก็เป็นผ้า ผ้ายางดำเนาะครับเนาะผ้ายางครับแบบหนาครับ ครับเป็นบ่อต้องใส่น้ำบาดาลครับผม ครับบ่อก็มีครับน้ำบ่อก็มีนะครับเนาะ แต่ว่าการใส่สำหรับรดต้นไม้ก็บ่พอครับเพราะว่าน้ำบ่อจะจะออกบ่ทันเนาะครับเนาะ ก็เลยต้องเจาะบาดาลนำครับใส่น้ำบาดาลเนาะ แต่ว่าน้ำบาดาลก็ ครับรับประทานได้ครับรสชาติก็รับประทานได้นะครับเนาะ นี่ครับทุเรียนพรครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเนาะ ครับเบิ่งน้ำกันครับว่าจะเป็นจังไหนครับผม ครับคันบ่ผ่านเฮาก็ ลองใหม่เนาะครับเนาะ ครับอยู่บ้านพ่อนก็ เอาลงหลายบ่อแล้วครับ ก็เลยเอามาไว้สวนนำเนาะครับเนาะ ตอนแรกพ่อนว่าจะซื้อท่อปูนครับ เป็น ท่อกลมเนาะครับเนาะ ครับวงท่อครับแต่ว่าก็ เกิดเราเลี้ยงบ่ผ่านมันจะยากครับ ครับมันจะหาที่เก็บท่อยากนะครับเนาะ ครับก็เลยเอาตัวนี้ลองเบิ่งก่อนครับเผื่อมันบ่สำเร็จเนาะ ครับผ้าใบเราก็จะได้เก็บกู้ได้ครับ ถ้าเป็นท่อปูนมันก็จะหาหม่อง ไว้ยากครับผมเพราะว่าเราต้องใส่หลายเนาะต้องหลายท่อครับ แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดให้สำเร็จครับผมเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเอามาไว้อยู่สวนนี่ครับจังค่อยจะมีเนื้อที่พอได้เฮ็ดนะครับเนาะ ครับแต่ว่าเวลาพ่ออ่อนพ่นสารพ่ออ่อนก็จะเอาผ้าสแลมมาคลุมครับ เพราะเราต้องพ่น ยายาทุเรียนเนาะครับเนาะ ก็ระวังเอาเนาะครับเนาะบ่ให้เพิ่นเข้ามาในบริเวณ บ่อปลาไหลเฮาเนาะครับเนาะ ครับเรื่องนั้นก็คงสิบ่มีปัญหาแล้วครับปัญหาก็คือว่ามันจะจะเพาะได้บ่นะครับเนาะ จะเฮ็ดให้ปลาไหลออกไข่ได้บ่นะครับ เพราะว่าเรื่องพ่นสารนั่นตัวนั้นมันเป็น มันเป็นอีกเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับเนาะเราดูแลได้ครับ ครับเพราะว่ามื้อนี้พ่อเอามาลองเบิ่งก่อนครับไม้ก็ยังบ่ทันได้ตัดมานะครับเนาะเอามาลองตอกหลักเบิ่งก่อนครับ ครับตอกหลักจับ รูปทรงเบิ่งเนาะครับเนาะว่า ว่ารูปทรงจะเป็นบ่อปลาบ่นะครับเนาะ ครับ บ่อที่สองพอจะต่อลงมาพี่ครับ เพราะบ่อหนึ่งเขาอยู่พี่แล้วนะครับเนาะ นี่ครับพอจะต่อลงมายาวๆลงมาพี่เลยนะครับเนาะ นี่ครับจะต่อลงมา ครับเป็นสองบ่อยาวๆต่อกันก่อนนะครับเนาะ ต้องไปหาไม้ไผ่มาอีกครับเพราะว่าไม้ไผ่เขายังบ่ทันได้เตรียมพร้อมเนาะ ครับเพียงแต่คิดอยากจะลองครับก็เลยมา ปักเบิ่งก่อนนะครับเนาะเพราะว่าเขามีผ้าใบกัน น้ำรั่วซึมเนาะ อยู่แล้วครับบ่ได้เป็นบ่อสำเร็จครับผมก็เลยเอา เอามาจับรูปร่างเบิ่งก่อนนะครับว่าจะเป็นบ่อปลาไหลหรือจะเป็นบ่ออย่างนะครับเนาะ ครับนี่ก็ย่างอีกพื้นนี่ครับจะได้ไปต่อครับ ของที่พรวายนะครับเนาะ นี่ครับทุเรียนหน่อยครับผม กำลังจะสวยนะครับเนาะ ครับขั้น พอเอาดินเอาหยางลงแล้วพอนี่จะจะถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งอีกนะครับเนาะว่าจะเป็นรูปทรงแบบไหนครับ ครับจะให้ ทุกท่านได้เบิ่งนะครับตอนนี้ยังไม่ได้จับครับทั้งผล ครับไม่ได้จับทรงเนาะครับเนาะ ครับตัวจับทรงก็อาจจะบ่มีปัญหาบ่ครับบ่ยากครับพับเอาเนาะ ครับตัวนี้พรก็จะเอาเข็มกับด้ายมาเย็บไว้ก่อนครับนี่ พอพรจับกีบมันนะครับเนาะกีบ ครับทั้งข้างครับพับให้มันเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับเนาะ เนี่ยครับผมบ่อผ้าใบเนาะเห็ดก็อาจจะบ่ยากครับเพราะว่าเราพับ เราจับให้เป็นรูปทรงเนาะครับเนาะพับ แต่ว่าก็ต้องใส่ เข็มกับด้ายครับมา ลอยไว้นะครับเนาะ ครับตัวนี้ก็อาจจะบ่มีปัญหาครับ ใส่ได้แล้ว แต่ว่าเหลือทางนั้นเนาะครับเนาะทางนั้นก็ต้อง ครับมื้ออื่นครับพรุ่งนี้เนาะมาจับใหม่ครับ แล้วเราจังค่อยเอาดินมาลงนะครับเนาะ จะใส่กาละมังหรือจะใส่แบบเอาดินลงเลยพอนี้พิจารณาอยู่นะครับ ก็จะเอาลงแบบ แบบประเทศเพื่อนบ้านเฮ็ดหรือว่าแบบ ใส่ ใส่ดินไปเลยนะครับเนาะ ครับยังพิจารณาเบื้องก่อนครับว่าจะเอาแบบใด ครับขอบพรเอาสูงอยู่ครับผม ครับสูงกับประมาณ แปดสิบเก้าสิบนะครับเนาะ ครับความสูงอยู่ประมาณแปดเก้าสิบเซนครับบ่ถึงเมตรเนาะ ครับประมาณเก้าสิบเซนนี่แหละครับเกือบถึงเมตรครับผม แต่ว่าก็บ่ทันได้วัดเนาะครับเนาะเดี๋ยวครับลองวัดมันก่อน เพราะว่า ตอนแรกกะว่าจะให้อยู่วางประมาณเก้าสิบนะครับเนาะ ก็เลย ครับก็เลยบ่ได้วัดเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ครับเก้าสิบครับผม ครับความสูงของขอบบ่อนะครับเนาะเก้าสิบเซนครับ เพื่อปลาไหลเฮา กระโดดนะครับเนาะมันจะสิออกบ่ได้ครับ ตอนแรกว่าจะสั่งแบบ นี้ครับเป็นผ้าใบนะครับเนาะ ตอนว่าจะสั่งเอามาครับ เพราะว่าเป็นเป็นผ้ามาปูบอนะครับเนาะครับหนาครับ หนาทนทานอยู่ครับผม ครับตัวนี้เป็นเศษเหลือที่ สั่งมาปูบอครับบ่อ บ่อน้ำรสทุเรียนเนาะครับเนาะ ครับพอมาจะมาปูเพื่อนครับชุมนี้ นี่ครับผาลายตัวนี้ก็จะมาตัดร่องเพื่อนนะครับเนาะ พอมาจะมาลอง เอาปูไว้ก่อนเราจะเอาผ้า ครับผ้าใบ ปูทับเนาะครับเนาะ หรือจะบ่ปูหรือจะปูครับต้องดูก่อนนะครับเนาะ ครับถ้าเราเคลียร์พื้นที่ดีๆก็บ่เป็นหยังเนาะครับ เพราะว่าก็เคลียร์พื้นที่ดีอยู่ครับผม อ่ะ ค่ำแล้วนะครับเนาะ ก่อนขอจบคลิปกันครับ เดี๋ยวเวลาทำเอาดินเอาหยังลงก็จังค่อย ติดตามกันต่อไปนะครับเนาะว่าพ่ออ้อนจะเฮ็ดแบบแบบใดนะครับเนาะ ครับจังไปหาเอาขอต่อมา มาเฮ็ดหม่องระบายน้ำน้ำครับ เพราะว่ายังบ่ได้เฮ็ดเนาะ ครับแค่ว่าขึ้นรูปทรงบ่อเบิ่งก่อนครับ ถ้าจะเอาประมาณจัก หกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเซนนี่กะย่านเพิ่นกระโดดออกนะครับเนาะ เพิ่นว่าปลาไหลถูกฝนแล้วเพิ่นจะกระโดดออกครับ ต้องเอาสูงๆไว้ก่อนครับ เพราะว่าปลาไหล ถูกฝนเพิ่นก็อาจจะ กระโดดออกได้เนาะครับเนาะ เฮาก็บ่ได้เฝ้าตลอดครับ ก่อนเราเลยเอาเก้าสิบเซนเนาะครับเนาะ เพื่อความมั่นใจเนาะ ขอจบคลิปกันครับ เดี๋ยวจะคอยติดตามต่อไปนะครับเนาะ ครับเป็นกำลังใจให้กันครับ ครับขอสวัสดีครับ